Ni lawa kau ni. Nak beg gila nak ye. Bengong beg ni musing.
เป็นกระเป๋าอะไรดูก่อนดูก่อน
กระเป๋ากบ ร้านนี้แปลกๆมีกระเป๋ากบ
จะให้เหมาะนะครับ
Sungguh kau ni.
ใช่ให้
Wi sungguh ha.
เฮ้ย
Hi guys, welcome to fizartvlog นะคะ
Vlog นะคะ
โอเค วันนี้นะฮะผมอยู่กับแม่บ้าจี้แล้วก็เมาะบ้าจี้
บ้าจี้
โอเค คลิปที่แล้วเราได้1ล้านวิวไง คลิปที่ว่าเมาะลงเปิดประตูไม่เจอนะฮะ เปิดประตูไม่ได้เฮีย
ขึ้นไม่ได้รถไม่มีประตูรถไม่มีประตู ประตูมาเปิดไม่ได้ Lagu mana kereta ni?
ทำไมถึงเปิดไม่เจอ
ก็มันรถรุ่นใหม่นี่มันเปิดยากบุกก็ปายอเข้าใจป่ะบุกก็ปายอแปะพอ
โอเค
สุดท้ายก็เปิดได้ใช่ไหม
สุดท้ายก็เปิดได้
เปิดโอเค
ไม่รู้เปิดท่าไหนมันบิดามาเอง Buka.
วันนี้นะฮะผมพามาเนื่องจากว่าจะฉลอง1ล้านวิวนะฮะแม่บ้าจี้เมาะบ้าจี้อยากจะได้อะไรหยิบเลย
ทางร้านเลยแม่
ทางร้านเลยจ้ะครับโอเค
นี่
อันนี้ได้ไปแล้วใบหนึ่งแล้วก็
อ๋อนี่ ได้แล้วใบหนึ่งฮะนี่ฮะ
โอ้ยไม่เอาโว้ย
อันนี้กระเป๋านี่กี่บาทนี่ก็
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
เขา
อันนี้ซื้อมาแล้วใช่ไหม
อันนี้ซื้อมาแล้ว
เลือกครับ
เลือกนะคะ มีกระเป๋าใบไหนก็เอาให้หมดเลย
อันนี้เอาไหม
โอ้เราเก็บเกินไป
เก็บเกินไป
ดูก่อนนี่เป็นกระเป๋าอะไรดูก่อนดูก่อน
กระเป๋ากบ ร้านนี้แปลกๆมีกระเป๋ากบ
ใส่เลย
ใส่เจ้าของร้านอ๋อคือกระเป๋าใบเล็ก
กูเล็กกูใส่เขากู
ก็ให้ใส่กระเป๋า ตอนนี้นะครับเมาะกับแม่บ้าจี้กำลังหากระเป๋าอยู่ใช่ไหมซึ่งที่พิเศษกว่านั้นคือวันนี้นอกจากที่ผมจะพาเข้ามาช้อปปิ้งที่ตลาดมือสองแห่งนี้แล้วผมตั้งใจไว้ว่าผมอยากจะให้เงินให้กับแม่แล้วก็เมาะบ้าจี้ด้วยเดี๋ยวเราจะปล่อยให้แม่แล้วก็เมาะบ้าจี้เนี่ยช้อปปิ้งไปก่อนแล้วก็ประเดี๋ยวผมจะให้เงินแล้วก็เรามาดูปฏิกิริยาเขาว่าเขาจะเป็นยังไงโอเคนะนี่กำลังเลือกใหญ่เลย ได้กี่ใบแล้วได้กี่ใบแล้ว
ได้แค่2ใบก่อน
2ใบก่อนเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของแม่บ้าจี้มั่งฮะได้กี่ใบแล้ว
ใบเดียวแล้วค่ะ
ใบเดียวแล้วใช่ไหมโอเค เลือกไปก่อนคนนี้คือแม่บ้าจี้นะฮะในคลิปของล้านวิวเนี่ยจะเป็นคนที่จิ้มเมาะบ้าจี้ให้บ้าจี้เอาตรงๆแม่ผมก็บ้าจี้เหมือนกันแต่ว่าจะเบากว่าเมาะบ้าจี้นิดนึง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับแม่ผมจะเบากว่านิดนึงแต่ก็
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ นี่พี่ชายผมนะฮะทุกคนตากล้องในคลิปที่ว่าเสียงหัวเราะ <laughs> มีหลายคอมเมนต์อยู่นะฮะที่บอกว่าตากล้องเสียงหัวเราะได้สะใจมากเลย อักลิก
Aklek kok sek back. Black bag black bag dah. Lah mato. Aku nak buat napa beg ni? Beg banyak-banyak tak ada duit nak bubuh. Tak nak beli buat gapo ni?
ตามสบายเลยฮะดู ยังมีอีกหลายร้านมีอีกเยอะเลยฮะทุกคน
Kena lah ni.
ชอบเหรอ
อ๋อนี่เป็นยังไงแบบมาแล้ว
Seleh.
สวยไหมกระเป๋านี้
สวยมากอะ
ชอบไหม
ชอบกะ
ดูสิเปิดให้กล้องดูหน่อยดูกล้อง
Kena lawa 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 belah orang lain tak lawa, mak lu lawa, mak lu lawa.
ลาวาค่ะ
Lawa.
เอ๊ะ
Eh, pada dah dengan murah. Eh, pada dah dengan murah. Kedai ni lah murah, marilah beli kedai selang-selang ni. Ni lawa kau ni beg ni. Eh, nak beg gila nak ye. Bengong beg ni musim.
กี่ใบทั้งหมด
Dia lah 5 6 7 8. Eh,
8 ใบเลยเหรอ
อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ 3
7 7
2มาส่ง2เป็น7 ใบ
7
7ใบฮะทุกคน จะเอาไปทำอะไรตั้ง7ใบ
โอ้ไปใส่ตังค์สิ
ไม่ใช่นี่ของลูก
มีตังค์เยอะเหรอ
ไม่มีตังค์ก็ไปใส่กระดาษเข้าไปข้างใน
อ๋อ ตังค์คือแบบจะบอกว่าตังค์เยอะเกินจนแบบ
จนแบบไม่มี
กระเป๋าใบเดียวไม่พอ
ไม่พอ
งั้นเอากระเป๋าใบนี้ไป
มันก็ต้องยัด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 ไอ้กระดาษนี่แหละ Pak aku nak pergi mana ni?
ตรงนี้จะมีแบบเยอะมากๆเลยเข้ากองไว้เลยขยันหาไหม
โอ้ขี้เกียจแบบนี้ร้อนก็ร้อน
ขี้เกียจเหรอ
Tuan. อ้วใส่ไม่ลายอ้วใส่ไม่ลายแบบนั้น
ได้ไหม ได้มาเหมาะได้ไหม
Kita duduk boleh.
เอามีแต่เสื้อเด็กนี่แต่ว่า
Eh, baju budak mana baju?
งั้นนอนนอนนอน tidur lah tidur
Tidurlah, tidur.
<laughs>
Dek, baju itu itu.
นะดูตัว
อันนี้เสื้อผู้ใหญ่นี่เสื้อผู้ใหญ่นี่
Eh, mana puyai? Mana?
เดี๋ยวบัง
นี่เสื้อผู้ใหญ่ตรงนี้
Mana puyai? Puyai tua. Eh, puyai tua. Ha. Ha, baju sakau. Allah, bukan dia ni, bukan saya.
โอ้สีแดงเลยจะเอาสีแดงนี่เลยเหรอ
Rosideng wamak kubah lah.
ยาการบาน
ว่ามาไงนะ
Aku bok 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 pula dah. Tengok baju pecah-pecah eh.
แม่ยังไม่ได้เลยเลือกให้เหมาะ
อ๋อเลือกให้เหมาะ นี่
Ha.
เป็นไงครับชอบไหม
Sikak nak dah.
เซ็กซี่นี่ดูเลย
Eh, apa
นะมันบาง
Tak boleh, tak boleh, tak boleh.
ไม่ได้ไม่ได้
หยิบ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 
หยิบเลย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 
Cik habis
หยิบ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 
yang ni habis ujung
หยิบ
ใจเย็น
Kau
kata.
ใจเย็น
gelo mu, eh gelo mu.
Saya kabung habis ujung kata.
Ha, gila eh.
เดี๋ยวพังหมดถามแบกเขาเคยดูคลิปไหม
Hei. Besok tengok eh. Ha.
นี่แบกเขาเคยดูด้วยคลิป ไหน
Klik gapo dang.
Klik gapo dang, klik gapo dang.
นี่แกต่อ
Oh, pandai.
นี่แกต่อ ตอนนี้นะฮะลูกชิ้นที่ผมสั่งไว้เมื่อกี้ก็เสร็จแล้วทุกคนแต่ว่าแม่กับเมาะบ้าจี้กำลังนั่งรีแลกซ์อยู่ริมทะเลเดี๋ยวเราจะไปหาเขานะไปให้ลูกชิ้นแล้วก็ผมจะใช้จังหวะนี้แหละให้เงินที่ผมอยากจะให้เมาะเขานะในนี้คือจะมีเงินอยู่นะฮะเงินที่ผมตั้งใจจะให้เมาะเขานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยากันนะว่าเมาะเขาจะเป็นยังไงทุกคนมาตามมาตามมา นี่ฮะทุกคนลูกชิ้นมาแล้ว
Makan lu cik patah sedap deh. Ngam.
กินก่อนกินก่อนอ่ะกิน
Lah.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
Panah tu, panah tu.
เออปันนะ
เอาไว้ละปานนะเฮ้ยละปานนะแก
คนห้ามแล้วยังจะกินอีก
ก็บอกว่าร้อนไม่ได้นะ
เป็นไรใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งกินกับครอบครัวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมค่อยเปิดกล้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เป็นไงบ้างครับ
โอเคเป็นไงมั่งครับ
เป็นไงบ้างค
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างล่
ะ
ได้กี่ใบวันนี้
ะ Kalau boleh baju tiga lah.
อ๋อ เบะเบะเบะ
Boleh beg tiga butir.
Tujuh semua kali ni.
อ๋อ
Bah,
Lah apa?
tak ada nak gapo banyak li. Boleh tahu tu pun tak apa dah. Biasa tu orang boleh tengok kita, boleh suka.
ใช่ไหม คือเรา สนุกสนาน
Kita ni letih tapi jadi boleh mau tengok kita jadi. Ile letih กำลัง
กำลังใจกำลังใจ
อ๋อแบบ
ใจ
ใช่มีความสุขนะทำให้คนยิ้มคลายเครียดอะไรแบบนี้
Ha.
อ๋อนี่ฮะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับ1 ล้านวิวนะฮะทุกคน
ถึงจะเป็นมือสองก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็สนุกนะ
ถึงจะเป็นมือสองก็ไม่เป็นไรค่ะ
เราอาจจะไม่ได้ฉลองยิ่งใหญ่อะไรมากทุกคนนะก็ แบบนี้แหละครับ
จ้าจ้า
โอเค
จ้า
ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เมาะบ้าจี้อีกนะครับ ก็คือ ผมได้เตรียม นี่ครับกระเป๋า
กระเป๋าอ๋อที่แกซื้อมาเหรอ
<laughs> กระเป๋า
เอาดูเอ๊ะ
<laughs> นี่เป็นกระเป๋า
คุณว่ะ
ใช่ผมเอากระเป๋าแม่ผมมาก่อน
ไม่เหมือนกันคุณเนี่ย
แต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้มันไม่ใช่กระเป๋าแต่มันคือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าจะให้เหมาะนะครับขอบคุณนะฮะที่ช่วยมาทำคลิปมาสนุก
Roller kok.
อ๋อฉลองล้านวิว
ช่วยๆกัน ใช่ใช่ ให้
Ke dalam view ni.
เปิดมีอะไรมีกระดาษหรือเปล่า
Ada gapo lah ni?
เอ้ยอุลละอุลละอุลละ
Ulah. Sungguh kau ni,
ใช่
sungguh.
ให้
Wih sungguh ha.
จริงเหรอจุ๊บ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 
Sungguh ha ni. Cup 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 cup.
เฮ้ยหมอ
มาตื่นตันมาตื่นตัน
Dan
เฮ้ยหมอ
ไม่ถึงหมื่นที่
ลง
ไม่ถึงหมื่นก็ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว
ไม่ได้การเลยไม่ได้การเลย
โอเค
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะดีใจแค่นี้แค่นี้พอ
เดี๋ยวทำคลิปต่อนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีผมก็ให้เองนะครับ
เหมาะตื่นตันเหมาะตื่นตัน
ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันทุกคนผมไม่คิดว่า โอเคเดี๋ยวผมค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปนั่นก่อนนะครับทุกคน คือผมตกใจเมื่อกี้ก็เลยปิดคลิปไปก่อนคือผมไม่คิดว่าเมาะที่ร่าเริงจะร้องไห้เมื่อกี้ครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะผมแล้วก็แม่บ้าจี้แล้วก็เมาะบ้าจี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะสำหรับคลิปบ้าจี้เนี่ยจะมาในช่องผมประมาณแบบไม่บ่อยมากแต่ก็จะมาเรื่อยๆนะฮะทุกคนฝากทุกคนติดตามนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
โอเคคลิปใหม่มาทุกวันพฤหัสวันอาทิตย์นะฮะทุกคนอาทิตย์ละ2คลิปนะฮะก็ติดตามนะฮะทุกคนโอเคบ๊ายบายครับ
โอเคบ๊ายบาย
วันนี้ได้หลายอย่างเลยนะได้กระเป๋าได้เสื้อได้
จ้าได้เลย
ได้กระเป๋าได้เสื้อได้เงินอีกโอ้ยวันนี้
เงินอีก โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมครับ